โอเคมาไปตัดงาไม้งาตอกทุกคืนเลย อันนี้เจ้าของหัวหลอกคือเจ้าของหัวมันยืนตัด เดียวอยู่เหาะ
ตกขุมสวมบ่แห้งอะเนาะ อ่าจ้ะ เป็นง่อยบ่ได้นะซะล่ะ อย่า สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนว่า เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทย ต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บุญมาบ้านเฮาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้ออามื้อนี้แวะมาทางเฮือนน้องสมโอหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้แวะมามื้อนี้มีโอกาสก็เลยมามื้อนี้ <laughs> มากับสาวหลาเนี่ยสาวหลาย่างเข้าไปเด้ แวะมาเล่นน้ำน้องเพิ่นก่อนว้าเครื่อง
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
อุปกรณ์อิหยังครบหมดเลยนี่สิขึ้นโครงหลังคาเนาะไม้ก็มาเรียบร้อย
บ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนาะ กับพบกับช่องสลาอีกแล้วค่ะพี่น้อง
ว้าเด้อ เตรียมพร้อมทุกอย่างรอสร้างอย่างเดียว
โดยพบกับมีการ
อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮาก็สิเข้าไปอัปเดตทางเรือนน้อง
สลากอะอยู่ที่หมู่บ้านโพนสิมเนาะ โดยกระทางสลาก
อ่า สมโอพี่น้องเอ้ยเนาะ
ได้ เอาอุปกรณ์
เฮาก็เข้ามาเดี๋ยวโดนมาทีนึงพี่น้องเอ้ย
ต่อเติมเฮือนสะฝนเพราะว่าให้สร้างเพิ่น
แต่ก่อนก็ตอนเพิ่นตั้งเสาเทคานเฮาก็
จดให้บ่ครบเนาะก็เลยไปเอามาให้เพิ่นเพิ่มอีก
มีปูนเนาะ สองโตนที่มาถวายให้ทางครอบครัวน้องสมโอมื้อนี้มีโอกาสก็แวะเข้ามาอีกอาจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สบุญเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไป แต่วันนี้คลิปนี้ฮะว่าผิดพลาดประการใดก็ต้อง
แต่พู้นแหละ แต่ว่าสองอาทิตย์บ่
กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง
ว่าสิชวนกันเฮ็ดคอกไก่เนาะแต่ว่า
เบิดสุขุสุคนพี่น้องเด้
ยังบ่ได้มาจักเทื่อ
อ
มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสมาแต่มื้อนี้ยามเพิ่นบ่อยู่
ว้า
มาเฮือนน้องสมโอพ่อพี่น้อง
งามแท้อันนี้
โอ้ยกำลังย่างเข้ามาเลยเนาะ
โอ้ มาคักแท้อันนี้ ทางกว้างคักอันนี้แถวนี้ ว้าทางพุ่นนี่ได้หอดหาหกเมตรพุ่นนี่นี่เนาะสละ
โดย เอาสบายดีเด้อสะบุญ
โอ้
อยู่ใกล้แท้
โดยสบายดี <laughs> เจ้าเขาข่อยนบใส่กัน
เข้ามาพี่เข้ามาพี่
ฮะเข้าไปพุ่นวะ
อ้าวเข้ามาแล้วเนาะประตูเพิ่นเปิด้ให้แล้วแห้งเลย
โอ ข่อยข้าตานางได้สะ พาจะพาข่อยมายังตอนนี้
<laughs> ป้ามันแบบว่าตะนางมันนั่นน่ะเนาะมันหนัก
บ่เฮาหาไม่ก็จะเอาเนาะ
อืม
มันจังสิว่านะ
บ่เฮาที่จริงมันเออมันแบบว่ามีหอยหลดเข้ามาอยู่เนาะ
อืมห้อยรถเพิ่นถอยดากเลยนี่
หอยดากบ่
ห้อยดากถอยดากกับก้นเลย อ้าทำไมลายอีหลีอันนี้งามอีหลีเลย ปอโต ไม่นี่ก็มาเรียบร้อยงามแท้นี่
แม่ ไม่โซล่า
อืม
ไม่โซลาร์เซลล์
จะได้เชื่อว่า
พี่กี้สลาลงเนี่ยโซลาร์เซลล์
เจ้าก็ เจ้าจะ เจ้าอย่าพาข่อยลายได้
<laughs> เอาชีวิตมันต้องมันต้องมี
เบิ่งมิเชลบ่
เออ เราต้องให้ชีวิตมีรสชาตินะอาจารย์
อ่า อันนั้นได้สมัย
นะ
ไม่ยังจ้ะ
จักเลย
หรือว่า
เจ้าได้จ้ะ
ว่าไม่ย่างเชล
<laughs>
อ่ามีครบไปแล้วนี่ป้าซะเอาไปหาทางปู่เพิ่นกำลังกินข้าวอยู่
เนาะ
ว้าว โอ้ ดอกไม้ดอกตอก อืมสวัสดีเด้อ น้องสมบูรณ์น้องรอด
จะสิเอากล่องได้ดีเนาะค่ะ
เอาวัดสองกล้องมาแล้ว
ถามแล้ว
โอ้พี่
มันนี่บ่ได้ไปใช้เนาะ
สละ
อ่าสวัสดีค่ะ
อ่า แซ่บบ่ เซินแซ่บเซินแซ่บ
เอาเลย
แม่ย่าบ่กินน้ำบ่ซั่น
ผมยาว
อ๋อ พากันมาแต่ไสกินข้าวค่ำแท้
ทำใช่ค่ะกับบ่ายโมง
เพลงอยู่เดี๋ยวเพลงยาว
บ่ เออ
เป็น
อืมอันนี้ตอนเพลอืมๆอ่ะให้กินข้าวกินน้ำอิ่มก่อนจัง คุยกันอย่าให้น้องเพิ่นสิมักคำข้าวเนาะ
โอ้ ตั้งหน้าถาเลย
โอ้พูดว่าจะไปเฮาไปพูซะ
เขาหนักจะเพิ่นตั้งแต่เช้าอาทิตย์เลยนะ
แม่นบ่
แล้วดังถาเขาเช้าอาทิตย์เลยปะดู
อื มมันแล้วมานั่งท่าเจ้าสามอาทิตย์
เช้าอาทิตย์เลยนะค่ะ มันหนักแล้วค่ะ
อ่านั่งอยู่ฮะ
นั่งอยู่ไหนได้ถาไม่ได้สละใช่ไหม
โอ้เจ้าจะมาเฮ็ดข้าวไก่ให้เรา
มามาชวนเราเห็นแล้วเราก็
โอ้ชวนเราเฮ็ด
เราก็เห็นเป็นอยู่นะ
โอ้เลยพาเราเฮ็ด
เราก็
ไปแล้วสร้างก็อยู่นี่
เราก็เห็นได้แต่ว่าเขาก็เนาะอยากถ่ายคลิปน้ำเราก็ชวนเราถ่าถ่าพร้อมกันที่จริงกันเราก็เห็นแล้วแต่ต้นเลย
อื ม พาเราเฮ็ดเนาะ อืม
คันประทาเขานี่
เจ้าก็บอกตรงเลยอยากถ่ายคลิปเราไม่ช่วยเรา
อยากถ่ายคลิปเล่าอ่ะนะก็เล่นเนาะ
เออเออเออกินกินนี่ล่ะกินข้าวแซ่บอยู่บ่
เราเราเสียก่อนสบุญเลย อย่าบอกว่าทาเขากันเด้อว่ะ
อืม ไปเสียดมานี่
แม่น
โอ
นัดเราลาย้มือแล้ว
ปลาสัญญางไปผู้ปะซ้ำน้องเพิ่นกินข้าวกินน้ำแล้วปะ หาแต่แม่กล่องเจ้า น้องกินข้าวแล้วกัน ฮ่าเด้อ
มันเดือดเนาะ
คอยมักแบบนี้แล้ว อืม
จะทางค่ะเขาซ้ำอาทิตย์แล้วเนี่ย
สวัสดีนะ
เออว่ะ
พระเจ้ากระถามแล้วรู้เรานั่งถ่าโดนกระโดด
แล้วว่าเออแล้วว่ะ
บ่
ซ้ำอาทิตย์แล้วว่ะ แล้วอ้าเขาก็สิอย่าง
อืม เป็นยัง
มันหอดมดมันงาม
โอ้หมดฝนสิตกได้ขันหมดลายสิ
อันนี้บ่
โอ
อะไรจะเสียจะใช้ข้อไก่ฮะ
้ มาข่อยจับให้กล้องเจ้านะ
มัน
พระเจ้าสิไปยืนเบิ่งก็ได้
เห็นตรงนี้เนาะ
อ่ะ มาถามแล้วให้เราพาเจ้าไป
นี่ถ้ามองนี้ แล้วออกว่าเอาออกถ้ามองในหามาพี่
นี่ละพังแล้วรักนะ พังรักเลยค้อนออกมาเห็นรักอันนี้
อืม
ทุกคนว่าให้ยับไปผลเนาะเลย
อืม
เลยยับไปผล
โอ้ไม่งามแท้เลยไปหามาให้เราอันนี้
อันไม่ไม่ เพื่อนเก่าตะกี้เลย
บ่อันนี้ไม่น้อยอันนี้ไม่ไม่ใช่อันนี้
โอ้ย เขาเอามาให้
พ่อคักที่ฉลาดอันนี้ โอ้
เออยังบ่ทันได้มาให้ครบครับเพราะว่าจะมาเห็ดขนางหายยังบ่มาเห็ดขนาง
เฮาเห็น
อืมไม่เฮ็ดข้อไก่คักอีหลีอันนี้ คือว่าแล้วแถวนี้มันใกล้ดงใกล้ป่าเนาะสละเนาะ
เจ้าเนี่ยเอามา อยู่ตรงนี้
โอ้
ก็หมดงาน
นั่น
ฝนตกมันเล่า อืม
แต่ปุ่นหน่อย
แม่อยู่สมโอกระแดมเบิ่งว่าเจ้าใช้ขึ้น
อืม อืมอืมตัวโอ้จ้ะ
อาจะจะอย่างสำรวจกันปะ
ไปไป
สำรวจกันปะ
<laughs> ไปสำรวจเบิ่งหน่อไม้หน่อตอกแล้วเห็นแล้วพี่ อืมเดี๋ยวใกล้สิได้แกงเลยเด้ โอ้ อืม ยังขี้ดินแล้วเอามาเฮ็ดหยังอันนี้
คนนำเดินคน ยังคุมมาเก็บหลายหลายเลยค่ะ มาตอกตัวนี้
โอ
เก็บ้ไทย
อ๋ออ๋อ โอ้ นี่ ฮ่า นี่
บ่ได้เด้
อืม เวลาปลูกแล้วนี่ โอ้ จะได้ใส่ปุ๋ยว่าไม่ใช่นี่ อ๋อเรากำลังใส่ กำลังใส่ดอกเลยเฮ้ย โอ้จะใส่ปุ๋ยแล้วปะ
ใส่หมูก็ตก
โอ้นี่เห็นบ่มันแตกดอกออก โอ
วัน้เสาร์นี่ก็ห้อยห้อยน้ำได้
อืมอืมอืม
คันบ่ห้อยน้ำดิโอ้เหี่ยวค่ะระบาด
อ๋อ ดอกบ่ได้เว้านี่ดอกมันนี่
โดย ว่านี่ให้โรควันคูออกหมดเออหมดก็หมดจิ๊บ
โอ้หมด
มันง้อยนี่
โอ้นกบ่
โดย
โอ
นกและเห็ดดอก
้ นกติ
เสาลูกแต่เสาหาอะไรเพิ่นบัด
เออ อืมอืม
โดนออกเอามาหัน
เห็ดมาดิ
พวกนึง
อืม
เอาไปหันพวกนึงไปไปทางบ้านก็
โอ้ปะอืมอืมปะไปเบิ่งเพิ่น มัน นั่นก่อน
บ่ฮ้อนแดดน้อยเนาะ
แดดบ่
บ่ฮ้อนนะเหรอวะ สามสามผิด
โอ้ยเรา ทน
แล้วถามสามผิดเลยแล้วบ่ฮ้อนดอกแล้ววะ
มัน อ่าโอ้ไอเช็ดกวางเติบบ่นี่
บ่เห็ดพอดีแบบไปหอดนะ
โอ้เช็ดกวมใส่อันนี้เลย
บ่บ่บ่เอาไปถูก
อ๋อ
อันนี้บ่ควม
อ๋อไอ้สร้างหลายอยู่น้ำสักอย่าง
เพิ่นว่าบ่ให้ท่วม
บ่ควมนะ
อืมเฮ็ดไก่ขี่ใช่เนาะ
โดยเพิ่นว่ามันสิอืด
อืมอืมอืม
แล้วบัดนี้นั่น ถอนใหม่บัดนี้เอาลงเอาล็อกของสตออยู่หั่น ตรงหมามันเห่าหลายเด้ เออเพิ่นเอาไฟมาใส่ในห้อง
อืม
เอามาเอาไปลงเมือเด้
อันอันนี้ฮะ
โดย
จักรสีมีปะ จักรสีเก่า
บ่มีแล้ว
พักกะแตะ
เขาก็เตะก็อันนั้นแหละเจ้ามันสิพอเจ้าบ่แล้ว
บ่ได้เฮาสิเฮาสิมาติดหมองห้วนแหละ
แม่น
สร้างหลาสิอย่าง
อันไอ้หน่อยเอออยู่บ่เดี๋ยวเห็นเออเนี่ยเออดอกเนาะเอาไป
เออก็เฮาเฮาแล้วเป็นคนแนะนำมากิน
ตัวนี้มัน
เอาตัวนี้ออกบัดนี้บ่ ชาลานี่ทนแดดทนฝน
แล้วไอ้น้อยผู้ได้ขุดกับเอง
ว่าทนแดดแต่บ่ทนฝนข่อยข่อยว่า
แม่แม่แม่
ให้ฝนตกจะแล่นป๊อบรถนี่
เขาย่าน บ่เฮาเฮาแบบว่า อยู่ไผแบบบ่บ่ปกติคือหมู่หั้นนะ เพราะว่าตอนนี้เฮาก็รู้แต่ละที่เฮาบ่เคยอยู่ไผนะเว้าง่ายๆก็คือแบบว่าบ่ได้อยู่เลยหั่นแหละ
โอ้คันฝนตกแล้วมันเป็นได้นะ
เพราะว่า มันจะสั่นโกบจังครับมันคันทั้งในเนื้อผู้ใดละโกบสั่นแบบว่ามันมันจะแข็งไปเลยนะ
โอ้ เออเออ เออเออเออ
เมื่อนะเฮาในถือคนในเดียวเฮายังสิตายเลย มันคันเข้าไปในเนื้อแบบเก้าทั้งนอกก็บ่ได้มันคืออยาก
เรียกว่าถือ
คันทางในดิ
เข้าไป เออ
เรียกว่าถือคนน่ะหนาวไปเลย
แล้วก็
เอาคัน
โกบเข้าไปโลด
เออ
เพราะว่าเราเคยโตแต่แบบว่าเราอยู่ไผแล้วบัดนี้มันบ่มีน้ำเด้เฮาเปิดตัวบ่มีมีแต่อีพ่อแม่นี่
อ่า อืมอืม
แต่เราไปขับซาเล้งบ่เป็นมีแต่เฮาก็โตแต่เรื่องไฟไปตักน้ำอยู่อ่าง
แม่
อืมอืม
ใหญ่เลย
แม่นจะว่าอยู่บัดถาดบ่
อืม ยังอยู่บรรทัด
เรียกว่าอยู่พุ่น
ยังนะ
บ่จะเรียกว่าเฮือนอยู่พุ่น
บ่เขาอยู่บรรทัด
โอ้เฮืออะไรอยู่บรรทัดเหรอ
ตะกี้เขาอยู่พุ่นหมากหมู่บ้านหมากท่านแล้วก็ก็คิดกู
อ่าแข่งแดดได้บักละเอ้ยถือกุ๊บแล้วด้วย จะเฮ็ดบ่เป็นเด้อแก้วนะอืมเป็นบ่คุดคุม เดี๋ยวหากุ๊บมาใส่ เจ้าบ่ทนคือเอาหน่อยเจ้าเด้ เอาหน่อยเจ้าเราใหญ่ <laughs> บ่ได้ไปดำหน้าจ้างบ่มื้อนี้ ไปเก่าเด้จ้ะ อืมอยู่แถวใดเพิ่นจ้างอะลูก บ่แล้วค่ะมาอยู่นี่ไปอยู่บ่
คือมันได้กับหัวอยู่นะ
เป็นฮะ
แม่ยาวัคโนอัน
ไม่ยังจ้ะ
ตัวพอเออ
แม่ยา
โอ้น็อต
มายังว่ากันเนาะ
<laughs> น็อตน็อต น็อตเพิ่นยิงอันนั้นดิฝาไม่ใช่ล่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยววะ ชื่อไม่ยังขนอวะจิตอยู่ในใจ
เออคิดว่าเขาน้อยให้เจ้าใช้ต้มไก่วะ <laughs> น็อตเพิ่นยิงไม่ใช่ล่ะ
อันนี้เอาตัวนี้คือว่าเอาตัวนี้มาทางหลังมัน
อืม เพิ่นสิปิดหลังลงทั้งหัวบ่ได้แม่
หลังมาพี่
แม่นปิดหน้าออกมาพี่สละบ่ แม่นบ่สละ ปิดหลัง
เออไอ้หนาว
ปิดหลังออกไปหัว
เยอะเยอะเอา เออมึงนั่นแหละมึงนั่นแหละไอ้ยายเขาเขาเนาะ แล้วจะแค่มันก็มาว่าอย่างนั้นคนไปได้เขาใส่ที่ ที่เจเนาะเป็นมาทุกคน
แต่ละมื้อมันนอนใส่ไก่อะ
แพ้เพราะว่า
นอนในเตียง
เออ
นอนใน
นอนจะบอกว่านอนใกล้กับเจ้านะ เอากระตารางกับเจ้านอนทางเชิงอย่างนี้จ้ะ
เชิญเนาะ
ไม่แม่นภาษา
รักไหมเนี่ย
ป้าหากุ๊บมาให้เอาในอีหล่าตรงนี้
<laughs>
กุ๊บมาให้เอานี่โหสาหร่า ทนแดด แต่บ่ทนฝน
รักเลยค่ะรักเลยค่ะ ก็น้อย ได้
<laughs> สลาจ้าระวังละป้าเสียมป้อป้าเจ้าไหน <laughs> น้อยน้อย ไปว่าโอ้ละป้าอันยังน่ะพ่อของแท้ พ่อของดีโอ้ยเดี๋ยวผู้ใดมาฟังมาให้สลามาจ้ะ
นะครับบริษัทเพิ่น รุ่นนี้เพิ่นเพิ่นพอดีแล้ว
เออ
เออตัว
เออ ว้าว
นี่เอานี่ก็ได้ไปคอนจะกระดิ่งก็ได้
เป็นหมากแล้วบ่ละบางบวบไหมลูก เป็นหมากแล้วบ่ อื
นี่
ม
โอ้โหหมดงามบ่ดิ
อ้าวในหมดเต็มอยู่ไหมฮะสละผู้
จะเรียกว่าเต็มเฮาหรือเต็มหาอยู่
บ่เต็มไหมนี่ไหมโค่นไหม
บ่ได้เด้มันจะขับขับกันเฮาบ่ได้ได้
กัดมองอื่นใครอยู่
ถ้าถึงหมองวิถักตายเลย
โอ้สบายดีคนงามจังหน่อยสิมาเล่นน้ำเด้อ เวยเพนดูมันนี่อารมณ์ดีขนาดมันนี่ ป้าเด้อ โอ้ ระวังได้บักหลาบ่ถือหมวกลูก โอ้เยอะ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 เลย ยืมได้บ่ธง
เอาค่ะ
ยืมไพ่ธงเจ้านะ
โอ้ยหายัน
ฮะ เอ้า
จะพายฮะนักเลยได้
มันมีหยังเหรอคือนักกระดักกระโดด
นักเนียงกันยังใช่ไหมเลย
มี มีเงินอยู่ปะ
บอก โอ้ย โอ้ยนี่ก็ตกใจ
<laughs> โอ้
ตรงนี้เอาตรงอะไรล่ะอาจจะผิด
ให้สลาเฮ็ดก็ได้ไปเถ่าเอ้ยเจ้านั่งอยู่เอ้ยเจ้าได้สลาแล้วสิลืม แล้วสิลืมสูตรแล้ว เออหาเล็กตะปูกับค้อนมาให้เราแล้ว
บอก
เฮาเฮ็ดบ่เป็นเฮาก็นั่ง เบิ่งนี่แหละ เบิ่งหล่าฮ้อนแดดได้ลูก อืม
เออ
โหเพิ่นอยากช่วยแท้ได้โห นะ
ยาวคือกันลูกนะ บอบอ
เด้ตัวนั้นไม่สีสูงอร่อย
อืมโอ้โหโอ้เจ้ายาได้สลาไม่ฮักหัน ยา
มันเอาขึ้นมันยังบ่ลง
ไม่ฮัก ไม่ฮักหันเสียบอันนั้นหูเก่าหนพอแห้ง
ฮะ
ฮะ
มาใหม่ดู เรื่อยมีวะ
มีเลื่อยวะลูกไปเอาเลื่อยมาให้แม่ล่ะ มาไพ่นี่ อ่ะ <laughs>
พอดีบ่
รักใหญ่มันปัญญาโพดบ่ซะละทางหลังบ่น้อย
บอมันแข็ง
อ่า
เป็นไม้เนี่ยแข็ง
ตัวนี้น้อยแต่แข็งบ่
อันนี้ไม้เนี่ยอ่อน
อืม
ฟังโลด
อืม
ป้าเมียสบายไว้หน่อยเฮ็ดตัวสบาย
ฮะ อ้าจ้ะ
อันไอ้น้อย ไม่ตัวน้ำมาทางล่างก็ได้ไม่ตัวจะปลา
อ้าผู้พากันนั่นเชียวๆ
เอาตัวใหม่ที่ไหน รักใหม่ อืม
อืมรักกับปากเก่งเนี่ยเนาะแต่เก่า
เราก็
<laughs> เก่าคอยไม่ได้เคยยินเสียงปากแล้วได
เราก็ปากเก่ง เราก็ปากเก่ง
โอ
เนาะเอาลักนะ
้
เออ
บ่ บ่ต่ำบ่น้อยบ่ บ่นั่นบ่เอาลักไปเป็น
บ่น้อยข้อไก่ได้ข้อไก่
โอ้ฮ้อนฮ้อน
มีแล้วบ่แนวโมงมัน
จังว่าเออมีหยัง
หญ้าเด้
อืม หญ้าอะไรเฮ็ดซีนสั้นนี่ได้อฉลาย
จานอะไร
ญาติมันไหลคืน
เบิ่งขวดก้าบ่เล็กตะโกก่อน เอามามือคือตอนนั้นก็สิเฮ็ดตอกแป้นบัด
อืม
เออเฮ็ดไปโอ้ มาตอกแป้นนะบ่พอทักนี้เนาะ
ถ้าเผื่อเราขุดลงเบิกเลิกตอนนั้นมันยาวคือบ่เกียนเอามันยาวลูก
นั่นแหละคือบ่เอาเลื่อยตัดเอา
เกียนทั้งเทิงหมดแล้ว
ยันปลายมันหมดแล้ว
อืมทางกกมันใหญ่เกียนขามันงอก
นอกเลยเลยตัดรถ
แม่นแม่นค่ะเนี่ยลูก
ตัดให้ทับเลยลูก
เอาเอา
อ่าจะชอบหลอด เอาออกมาเอาออกก่อน
ร้าน ร้านร้านอยากตัดก็ให้ร้าน
เอาออกมาก่อน
อืม
มาตัดไหนแล้วตัด
เออเราแทกก่อนเราว่าพอดีแล้วบอลโง่นะ
นั่นแหละตัดบอลเงาะแหละบอลบอล
เออ พี่มาตัดอยู่ห่มพี่ลูก มันแดดพี่มาห่มพี่อืม ถ้าผมเนี่ยหันจับนะ ได้เมื่อโลกาน้ำเด้เป็นบ่โลกา
เป็นกาเนี่ยฮะก็เป็นสีเดียว
เฮ้ย บอกระวังนะลูก ระวังเดือยเด้อ
เดือก็บอกเขาได้ตัดใหม่ดูเลย
<laughs>
เจอตัวหน่อยเนาะ ฮะ เป็นตัวหน่อยป่ะ ตัดยัง
ตัด
จะต้องได้เทกเอาออกมาเทกตัวนี้
เด้ละแทกเลยบ่แทกที่นี่ก็ได้
ใช่นู้นนี่
เอา บันทึกตอนนั้น
หืม
คือว่าเขาอันนั้นสิบันทึกไป เอาทางมันโหลดไปกันเนาะ
โอ้ ระวังเลย
เอาเอาเอา
เลื่อยบอกเขาเลยนะ
เบิ้งมาพี่โลพี่พี่
ให้แม่ลา
เอา
พี่
ลูกลูก
ไม่ลาไว้
เลยค่ะ
เอายังเดินไปอยู่
บ่บ่เอา
ให้แม่ลาตัดลูก หันหันเนาะ
เลื่อย เลื่อยบอกเขาเลย
แม่นเราอยากซอย
ถ้าเบิ่งเด้อ ถ้าเบิ่งเด้อแม่ลาเฮ็ดหันพูนพูน
อันนี้หันเป็นหมด
บ่มันหีบได้แบบนี้ค่ะ
บางซื้อมาจะวิดหันเขาดีดี
อันนี้ก็ข้าวอยู่คันผู้ใหญ่ตัด ระวังได้ซะละ
เดินบ่ได้พ้นเนาะ
อืม
คนจะซื้อมาก็ตัดงาใหม่งาตอกทุกคืนเลย อันนี้จะฟ้องหัวคือจะฟ้องหัวมันยื่นตัด เดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวจะเหาะ
ตกขุมสวมบ่แฮงอะเนาะ อ่าจ้ะ เป็นง่อยบ่ได้นะซะละ
ใจชัยภูมิ
อย่า
เป็นย้อยได้แต่มันแตกแล้ว
อันนี้ก็อันนี้ก็เพิ่นแล้วเอามาให้
<laughs> สลาบ่
อันน่ะ
บ้าวันนั้นบ่อืม
น้องเนี่ยตัดมือ เอาตัดหัวขาวมาแทกกับตัวนี้
บ่บ่แทกตัวนี้ บ่เกี่ยวกับตัวนี้ตัวนี้ทางหลัง เด้อ อย่ามัน ใส่มัน
เออเอาทางปลายขึ้นก็ได้
เบิดมาทีแล้ว
เอาทางปลายขึ้นก็ได้
ฮะ เออ แล้วเท่านี้แหละคือ
นี่เดี๋ยวเอาลงมา
นี่จะผ้าคอป่ะเนี่ย
ผ้า
ใส่ผ้านี่มีความเสี่ยงไรกับมือ
ก็ก็ที่นี่ผ้า
ผ้าผัดผ้างูซ้ำ
มียำเย็นกินบ่
เขาพ้นเขาเขาพ้นเขาเขาไปรับจ้าง
ไปตั้งนี้ไป
ตักน้ำให้แม่ละไปลูก
ทางป่าอยู่
เวลาที่ตายแล้วเวลา
ให้แม่ละ
เวลาที่ตายแล้ว
ให้แม่ละสิเฮ็ดข้อไก่ให้
เนี่ยเขาไปหมดแล้ว
นี่อย่างผ้าอะไรก็มีแต่ผ้างู
นั่นแหละเขาก็ยากอยู่เนี่ยเขาบ่เคยใส่ฉบับ ถ้าเสียหยาได้อยู่
บัด สละคันสิฟันลงบัดปลายมันทัง
เสียวเสียว
หน่อยพันตลอด
สิขาดได้
งานก็ผัดผ่าเรา
นักจริงก็ผ่านกันนักนักเลยนี่ค่ะ
นักนี้แหละตัวไว้
เห็นปะ
ว่าจะไปตีเข่งใหม่แล้วเอาดาบมันออก ก็เลยไปตีครับ
จะลองเว้ยนัก
เป็นจังได
นัก
เป็นจังไดเบิ่งข่อยสิลองเบิ่ง
ทางป่าหรือว่าผักเป็นยังไง
หืมโอ้เจ้าสิจับให้ข่อยอีกอ่าเอาให้ข่อยฟันมึงได้ไหมล่ะเอาไปเบิดเลย เจ้าจะข่อยฟันตัวใดซะล่ะ
พ่อจะจับ
ให้ข่อยจับโอ้ จับมันก็คือแล้วข่อยจับผู้ฉลาดชุชุผู้
อ๋อเต็มจก
บุสูงกดไว้หน่อย
โอ้
อ่ะแม่บุญ
โอ้ให้แม่อีกโอ้ขอบใจอีหล่ะฉลาดแท้จักความแท้
ว้าผู้ใหญ่จกไง
ถูกต้อง
เดี๋ยวโอ้หัวจักความจะดับ
ว้าจักความอะไรขอบใจได้อล่ะเด้อเรียนหนังสือเก่งๆเด้อ ว้าแต่เช้าเมื่อย
ลายพอดี
เอาเวลากินแป๊บเดียวหมด
<laughs>
ตั้งนี้เป็น
ว้าแซ่บดี ของเจ้าหวานบ่ซะล่ะ น้ำเจ้าหวานของก่อยหวานได้หวานเย็น
ไม่ได้ได้ไป
ขอบใจล่ะไปเมียนเด้ออืม อ่าขอบใจขอบใจลูก
ฟังไว้อยู่นี่เนาะ
คันอยู่ใกล้ๆข่อยสิมาเอาเมื่อโลกาน้ำสะดอกสักสองสามคืน เมื่อปะมียายแล้วสบายหูละ
ไอ้น้อยข้าวพังไว้เนี่ย
เล่นเหรอ
เดี๋ยวตอกข้าวก่อน
ตอกโดดที่เป็นไปสั่งอันนี้ก็ได้
บอกแล้วเอานอนลงตอกมันใหญ่กว่าแล้ว
เออ ลองเบิ่งให้อันนี้ก็ เราได้ฟังเลยดิ ป้าไม่ติ้วซ้ำตัวนี้แต่สิตอกแข็ง สลาดเว้ย สลาดเก่งสลาด
โอ้ทำไมทำไม
<laughs> เฮ็ดข้อไก่อย่าตาอย่าตาตาไก่หลาย
ไม่ไม่
เออลูกเอาไปตีไปเลย
ยังคือยิ้มดุแท้ดุนี่บ่ อ่า มันยาวเด้เด้ โอ้ มาไปจับก่อนลูกล่ะอ่า มาจับลูกโอ้ระวังอย่างแงนเด้อลูกอย่างแงนเด้อ
เอาตอกก่อนเอาลงตอกก่อน เอาลงตอกก่อน
ต่ออยู่ลม จื้อจื้ออยู่ว่าหม่องมันกี่นี่ ฮะ จื้ออยู่ว่าบ่ใจขี้ตอก
นี่บังไงบังพึ่งพึ่งบังไง นี่เดี๋ยวตอกก่อน
เออ
เอาตอก
ทั้งข้างเหรอ
ตอกไอ้ลงเลย
ตอกลงตอกลงจนพ้นบุญ
ไอ้น้อย นะนี่นะ
ว่าเราสิมาให้พ่อ ลากระจักความคือกัน
จ้ะ
<laughs> โอเคพี่น้องไงน้อยเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกันเฮาสิจบคลิปก่อนแล้วจะพ้อกันในคลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนสำบายดีเด้
ใบเถอะ
อ เช้าป่านาทีสบายดีลูก
ป้าดู
โดย <laughs> โอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ขอเติมแล้วภาษาไปก่อนทางสลามาซอยเฮ็ดอ่า อันนี้เฮ็ดอีหยังล่ะเฮ็ดข้าวไก่พี่น้องเอ้ยแต่สบุญสิขอจบคลิปก่อนครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้ว
ลงเลยนะแต่ราคา
ดีใจกับทั้งน้องเพิ่นเนาะสิได้ขึ้นโค้งแล้ว รอแต่สร้างเพิ่นมาอาจารย์ได้สำหรับคลิปนี้ขอบุญขอบคุณพระสุขุสุขคนเด้อที่เบิ่งคลิปบ่ข้ามโฆษณาไปแล้วพี่น้องสำบายดี